คลิปวันนี้ก็ทุกคนเนาะมาลองวัตถุสอบเหมือนเดิมแต่ทั้งหมดจะเป็นทีมอาชิรอนทุกคนเนาะ debuff 2แล้วทั้งบนเป็นปากกาเบนทุกคนซึ่งพวกพี่แกแพ้ DoT ก็อย่าลองดูว่าจะเก่งทำไมก็คาบก้าผมไม่มีแบ็กซัวไม่มีไฮซีเดนทุกคนเนาะ ก็คือคาบก้าตัวเปล่าเลย ก็แบบตัวเปล่าๆแบบตัวเปล่าตัวแบบไม่มีเลยเลย อาชิรอนแล้วกัน อาชิรอนไปแล้วกัน อาชิรอนผมไป E0 S1 ทุกคนเนาะเลยแบบต้องมีลบล้าง2ตัวถ้าไม่มีก็ตัวใครตัวมันครับผม จะมีทีมบอทไม่ใช่โผล่อยู่แล้วเอาไฮซีเดนมาไฮซีเดนไฮอาซีมาเพื่อช่วยทีมมันไม่งั้นตายแน่ทีม เพราะทีมมันค่อนข้างเบามาก แต่ว่าน่าจะไหวแหละใช่ไหม
バトル体験2倍速ってこんなもん。
ถ้า ซิว่าวูฟทีมนี้ไม่จำเป็นต้องแปะเลยเพราะว่าศัตรูแพ้สายฟ้าทั้งสองเราตียัดไปอย่างนี้แล้วก็แม่ อีได้แล้วก็อันติของอาชิรอนทุกคนเนาะก็แตก สำรองได้3โอเค ผมเป็นประจำตัวทุกคนเลยดูค่อนข้างเก็บง่ายกว่า 280,000ไม่แย่เนาะ ไม่ใช่ทีมฟูลชนอนทีมฟูลชนอนจะเป็นเจลชิลกับใครนะไซเฟอร์มีสองคนนั้นซึ่งผมไม่มี ซึ่งผมจะตีธรรมดาเนี่ยสมมติว่าเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามแพ้สายฟ้าแล้วผมจะซื้อตีธรรมดาเดียวไม่ตายไม่ต้องห่วงซื้อทันอยู่แล้วไม่ตาย มันจะปั๊มอันติน้องไฮซีเดนเลย ไฮซีเดนอะไรไฮอาซีน คอไปโอเคตามได้สวยครับ โอเคดึงตามมาผมอันติเลย กู ไป120,000ไม่แปลกทุกคน ไม่ได้เรียกว่าอะไรไม่ได้แปดไอ้เรียกว่าอะไร debuff ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นผมอ่ะมันเป็นทีมแบบผสมอ่ะผสม DoT กับอาชิรอนสองอย่างเข้าไปด้วยกัน เลยไม่ได้สุดขนาดนั้น ไม่ใช่ทีมจริงๆของทั้งสองตัวทุกคนเนาะประมาณนั้น อยากลองเล่นดูเฉยๆเพราะว่ามันอวย DoT ใช่ไหมด้านบนอวย DoT ซึ่งผมเป็นผสม DoT กับ ทำ DoT กับ damage ผสมกันไปเลยซึ่งจะไม่สุดประทาน ถ้าจะให้ดีต้องแบบเป็นเรียกว่าอะไรอะ DoT ไปเลยไม่ก็ damage อาชิรอนไปเลยตรงนั้นจะแรงมาก ผมไม่มี โอ้พี่โอ้โห พอไป โอเค โอเคครับผม อาเชลอนไม่น่ามีปัญหาอะไรทุกคนน่าจะสบายมาก คือเพื่อน damage สวยครับเข้าไปโอเค ulti แปะดึง DoT ขึ้นมาอีกแล้วก็ ulti อาเชลอนไปอีก โอเคครับผม ว่า กระเบนพวกนี้มันจะดึง action ขึ้นมาแล้วปกตินะ แต่ข้างบนแต่รอบนี้เล่นไพนอนอ่ะสบายทุกคนเพราะว่ามันสูดไซเคิลได้เลย ผมอยากจะลองเอาไพนอนไปเล่นห้องล่างด้วยไอ้ห้องอะไรนะห้องที่แบบเจอ ไดกัสอยากเอาไปเจอเหมือนกัน ลองต่อตาย ซิลบี้ธรรมดาได้ทุกคนไม่ได้มีปัญหา
バトル体験
ulti ไป
2倍速って
ส่วนอันนี้ไป พี่ควรจะเบงตัวทางขวาละเพราะว่าทางขวาเดินค่อนข้างเยอะ แต่ไม่น่ามีปัญหาอะไรผมว่า ตัวบิกเรียกปลากระเบนขึ้นมา ตามสบายทุกคนก็ต้องดอทไตละ ขอไปดอทโอเคครับ ตีได้เป็นแผลธรรมดาไปตีสถานะตีไปตีสถานะธรรมดาไปต่อ หน้ากินไซเคิลไปเยอะเลยนะ ทีมผมไม่ฟูลเลยถ้าทีมฟูลมีแววกว่านี้อีก ไม่ฟูลห้องสองสายเอาสิแม่ไม่น่าตายเพราะว่ามีตัวอย่างไฮยาซีนซับอยู่ สบายมาก ที่เมตไป ฝั่งตรงข้ามมีติดรถเด็บอยู่ปะน่าจะมีอยู่มั้งเป้าเดี่ยวเท่าไหร่อ่ะ130,000ก็ไม่แย่ทุกคนไม่แย่ คือจะให้ตัวนี้เก่งคืออาจารย์เขียนต้องตัว E 2อ่ะทีมผมไม่ฟูลด้วยแค่ซิลวี่ตัวเดียวเองที่แบบเป็นตัวทีของเจ๊กันนะ อันติผมเก็บไปเลยก็ได้ บัฟไป จริงๆธรรมดาก็น่าถึงนะผมว่า ไม่ใช่มัน ชนไปเบรกสวยครับเพิ่ม damage ตีไปครับ เอาผมเก็บ stack ไว้แล้วกัน โอเค ต้องเอา ulti ใช้มันออกไม่งั้นไม่ตาย โอเค ว่าทีนี้ auto ได้น่าจะผ่านได้น่าจะ5-6 cycle นั่นแหละ5-6 cycle ประมาณนั้น โอเค ซิลวี่แปะควอนตัมจริงๆผมอยากให้แปะนะแล้วจะแปะเอาเบรกแหละ เลนซ้ายจะดีก่อนนะครับที่ ไม่เป็นไรสบายมาก จะมีแต้มเล่นผมว่าผมเล่นมือดีกว่า เล่นอย่างนี้บอทไม่มั่วทุกคนแต่ผมจะไม่พอ ผมจะเล็งซ้ายมากกว่า เล็งซ้ายมันกว่าเยอะ ไม่มีตัวเป็นแต้มด้วยทีนี้นะ โอเค ตีซ้ายไป ไม่ตัว E จะได้ตีเลย ได้แสกหนึ่งด้วยเหลือไว้ แต่เล็งซ้ายมากกว่าเพราะว่าซ้ายถ้าเกิดพลาดได้จะได้ง่ายขึ้นเยอะทุกคนเพราะทางขวาบางนะจิบะไม่ได้ขนาดนั้นจิบะผมไม่ได้กลัวผมกลัวปากกาเบมากกว่า ผมเป็นดอทยุคเก่าโดนไม่ดอทยุคเก่าเป็นทีมแบบยุคสมัยเก่าๆเลยที่เอาตัวละครพวกนี้เล่นด้วยกันซิลวี่แม่คาต้าเนี่ยเป็นตัวละครแบบสมัยเก่าเลย ดอทไปโอเค สบายมาก ยังไม่ใช่ติเก็บไว้ก่อน โอเค เจ็บอีกรอบโอเคได้ ไม่หาอะไรเพราะว่าปลายิ่งขึ้นมามันยิ่งเจ็บเองครับ โอเค เรียนแล้ว บอแปะ ดึงไม่ใช่ขึ้นมาถือว่าสวยไม่ให้ตัว damage ดอทฟรี โอเคให้เดี๋ยว skill ไปจะได้มีเรียกว่าอะไรจะได้ไม่โดน เด้งพลังงานฟรีถ้าเกิดมันตีแน่นอน ธรรมดาได้ไม่มีปัญหา ตีมา โอเค ตายโอเคลดเลือด พูดมั่วเลยลิ้นพัน ลดเลือดอะไรเลยเยอะจะพูดออกมา อันติมาได้อันติของไฮซินจ้ะ ไป ถ้าน้องม้าติด debuff ได้กูมากเลยพอเลยนะ ไม่ได้เหรอพี่หาไปทนในเงี้ยหาไปเลยอ่ะ โอ เค เจะพาผมปล่อยเลยผมเอาซ้ายเอาซ้ายก่อน ตีหนึ่งโอเคสวย เข้าไป damage ฟรีเกือบตายเสร็จแปด เรียกมาไม่มีปัญหาสบายสบาย ในช่างมันก็โดนเอง ไป ซ้ำไปโอเคผมครับแปะเด็บไปต่อ เพราะว่าปากเกมตัวใหม่มาผมแปะไว้ก่อน อากิไป ไม่ใช่มาให้ได้นะถ้าเกิดอย่างเร่งอ่ะ มันปลาไม่ได้ตายเลย เร่งมาละนั่นคว้าแตกแล้วปะ เออนั่นแหละโดนต่อตายไม่ตายผมครับ ไฮซีไฮซีนไฮซีอะไร ไฮซีต้องเอาก่อนต้องบัฟ ฮิวก่อนพอไปโอเค เดี๋ยว skill ไป เออ ตกซ้ายสักฮิตหนึ่งอ่ะตายเลยโอเคเล็งซ้ายด้วยสวยมาก ตายละมันตายละ ลงเก็บผ่าแทนสวย600,000ระเบิดใส่เก็บปูดระเบิดใส่เก็บปูด บัฟใครไม่ได้แล้วครับพี่ บัฟไปครับ โอเค เอาพลังงานให้ไฮซีด้วย พอไป แปะไปสายฟ้าโอเค โอ้ เออ โอเคไปครับ
それ2倍速って
ขนมันโน่ ตีไป ชนไป โอเค23น่าจบได้ผมว่า damage อย่างนั้นน่าจะพออยู่มั้งนะ ลด def 2อันโอเคน่าจะไหว ลดไปสัก5%ไหมโอเคสวยครับ ถือว่าสวยมากบัฟไป เอา damage จากม้าต่อ อือฮึชนไปครับม้าแสนหนึ่งไหม10,000ก็ถือว่าดี แสนหนึ่งนี่คือโคตรแรงของแสนหนึ่งเนี่ย ตีไปครับ ข้อมาโอเคโดดตีไหม บอบลูกใครไม่รู้อ่ะพี่เหงามากเลยนะ น่าจะโดนดอทตายดอทกายภาพตายเองผมว่า อู้ไม่ตายเหลือ 9%ผมครับ แปะไป ตามไป โอเดฟต่อหน้าตายหน้าตายแล้ว
2 倍速ってこんなもん。
ไป 7% ไม่น่ารอดเพราะว่าตะกี้เราเอาไป 10% เลย ไป8 cycle ป่ะ7 cycle 7 cycle
鳴り響く。正面と。
โอเค
万
โอเค
駒となれ。
ตีนี้ต้องดีทุกคน
ゆっくり
มันต้อง perfect run ตีนะ พลาดเหมือนกันควรเก็บพลังงานไว้
命のいずれ
ควรจะ ulti ก่อนค่อยตี
風に吹き落とされる。
ไม่เสียพลังงานฟรี ไม่เป็นไร พอไป ulti ไป ได้
敗者。
แล้วตอนตีไวกัสอย่าเพิ่งใช้ ulti เซด้ามั่วไม่งั้นมันจะเรียก action บอลเข้ามาตีเรา สวย ลองเกอร์เลย ตีไปได้ โอเค ธรรมดาได้ ธรรมดาได้ โอเค ตีแคนนอนไปถึงทีได้1 stack โอตีสวยครับ ธรรมดา ดึงขึ้นมา โอเค อันนี้ skill ไป stack ของสตรีด้าจะไม่ทันพอดี ต้องให้มัน E 1ครั้ง แล้วก็ ulti 1 skill ลงมา โอเค ครับ มา ไป ล้านหนึ่งโอเคสวยครับ สองตัวข้างหน้าตายชัวร์ เบิ้ลอีกทีหน้าตายเหมือนเดิม สวยครับ ธรรมดาไปหนึ่งที ลงไป อีกสักทีจะไปอะไรไป โอเค ไปละ โอเคก็ผมจะ E ฟรีหนึ่งรอบ แล้วก็จะรอไปแล้วก็เรียกลงมา ผมจะ W เด้งขึ้นมา โอเค ดึงขึ้นมาเลย โอเค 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 ปาดไป ผมจะ E ฟรีหนึ่งว่าผม W ดึงขึ้นมา จะได้ตีรอบนึง ก็ได้มา ดึงขึ้นมาเลย ตีไปก็ไม่เท่าไหร่ทุกคนตีคำเตือนมาประมาณ150,000ว่ายังไงผมให้ไอ้รายการเด้ง action มาตีผมดีกว่า น่าจะคุ้มกว่าเยอะ ได้พลังงานฟรีผมครับ เฮ้ย ต้นค้าง ต้นโบกค้าง ulti ขึ้นมาต่อได้เลย ผมจะวนอย่างนี้ได้แล้วกัน พอชัวร์ ว่า ulti เซด้าจะพอดีแว่ stack เลย stack จะพอดีลิ้นพันเลยลิ้นพัน เบิ้ลไป โอเครูปมองตาย โอเค เหมือนแต่มันอยู่ดึงขึ้นมา ใช่ จะให้รายการ buff ulti ให้ผมต่อ ผมจะดึงขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มเต็มหลอดสบายแล้ว ผมจะ W E W E คนอย่างนี้เลย W E W E เลย แต่การต้องยอมแพ้เอง โอเค ไซเคิลไหนๆไม่เป็นไรทุกคน สบายมาก ปาดไป โบ๊ะเลือดเต็ม ผมจะ E ต่อ แล้วก็จะ W ขึ้นมาต่อ เหมือนเดิมเงี้ย วนเรื่อยๆ ไม่มีปัญหา ไม่แรง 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 ผมพูดเล่น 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 ดึงขึ้นมาเลย ผมไม่สน 2,100 ก็จะสบาย ไม่ต้องน่าจะสบาย 2,100 ปาดสวนไปครับ โอเค ก็ E ต่อ ไป ดึงขึ้นมาจากมันอยู่โอเค แค่ E รอบหนึ่งไม่ใช่ E ดีกว่าแต่ไม่พอตัวพลาดแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตีไป สีลูกน้องมาแล้วก็บัฟให้ผมด้วย พี่มา เนี่ยถ้าไม่ตายเต็ม ไปต่อ ไปต่อ ไปครับ อันที่สองรอบไปจ้า จบเลยทุกคน หนึ่ง cycle มั้งไม่หนึ่ง cycle สองเหรอใช่สอง cycle ก็โอเคทุกคนก็หนุกดีเล่นอย่างเงี้ยต้องกะ EW นั่นไงคนกด ulti ปุ๊บ EW W ใน action ให้ไอรายการมา buff เราเรื่อยๆทุกคนประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับทีมดอทกับทีมพนักทุกคนด้านล่างก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับผม